สวัสดีจ้า สาวจันทร์พันล้านมาอีกแล้ว <laughs> ไปเฮ็ดงานค่ะ ไปเฮ็ดงานค่ะทุกคน อยู่ที่ร้านพิซซ่าคือเก่า อากาศร้อน ข้างนอกตอนนี้ก็ ตอนนี้ยังแปดสิบสี่อยู่เลยค่ะ แปดสิบสี่วันนี้ตอนนี้นะ เดี๋ยวอีกจักประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนพี่น้อง อย่าชะล่าใจ อืม อย่าชะล่าใจ ค่อยๆไปอย่างสิละอืม ค่อยไป ทางไปทำงานของสาวจันนี่ให้เบิ้งโอเค ไปกันเลย นี่แหละ กล้องก็ใส่ยางฮัดเอาค่ะ ทุกคนไม่ต้องซื้ออันใหม่ค่ะ ที่ <laughs> ที่วางกล้องเราใช้ยางรัด ยืดหยุ่นได้ อืมเปิดแอร์จังน้อยก่อน นี่ ที่สาวจันอยู่ลุ่มลื่นลุ่มรื่นพี่น้อง มีป่ามีหยัง แต่ว่ามันแดดแม้ไผสิออกมา คนตีกอบกันเต็ม อีกห้านาทีก็สิถึงที่ทำงานแล้วจ้ะ ง่ายมาก ทำงาน เบิ่งคือจังว่ามืดฟ้ามืดฝนล่ะนะ มีแฮงกับทำงานไว้จ้ะ เพราะว่าหยัง ระยะเวลาที่เราทำงานสิบปีอ่ะ เราก็สิได้เงินคนนั่น เงิน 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 เอ่อ เงินภาษีคืนนะ แล้วก็สิเป็นเงินคนแก่เฮานำสิเงินรีไทร์นะ แบบนั้นนะ อืม ได้สองต่อ กินบ่ได้คือเก่าพี่น้อง ขนาดอายุห้าสิบสองแล้วยัง ยังกินบ่ค่อยได้ไหม กับข้าวกับน้ำ กินได้นิดๆ อย่างละนิดหน่อยๆไหม อืม ก็อยู่ไปพี่น้อง ชีวิตมันก็ต้อง มันก็ต้องแบบดิ้นรนเนาะ ดิ้นรนแบบว่า ดิ้นรนหา หาที่เหมาะกับชีวิตของเรานะ อย่าไปเพิ่มเติมอะไรมันมากมาย ขี้ข้าน <laughs> เราต้องพักผ่อนได้แล้ว พักผ่อนรีแลกซ์ ทำงานก็รีแลกซ์ สมัยตะกี้เฮ็ดงานเกินโตใส่เงินเกินโตพอมาเดี๋ยวนี้พอแล้ว เงินทองมันก็ใช้ประทังชีวิตนั่นแหละตอนมีแห้งกับเฮ็ดไว้หลายๆแค่นั้น พออายุห้าสิบ กว่าๆแล้วก็ รีแลกซ์จักหน่อยอเมริกาน่ะ ทำงาน มีแห้งทำงานเขารับหมดเด้ อเมริกาน่ะ เขาบ่เขาบ่ฮีบ่หยังถ้าคุณทำงานได้น่ะ ถ้าคุณเสียภาษีได้น่ะ เออ เฮ็ดงานได้ตลอดเลยเห็นบ่ตามห้างตามหยังอ่ะ เก็บบัตรแน่หยังแน่ เก็บตั๋วเก็บหยัง เช็คของแน่หยังแน่สารพัด ก็ได้เงินพี่น้อง ขอแต่ว่าอย่าขี้ขลาดได้เงินเบิดบ่เลือกงานนี่ได้เงินเบิดอเมริกานะ เออ ถึงที่ทำงานเลยเด้พี่น้องนี่ ดิฉันถึงที่ทำงานเร็ว มองเทศงาน บอกแล้วขับรถมาหานาที อัดคลิปกับแค่หานาทีเอง <laughs> เปิดรถขึ้นใหญ่คักแท้บ่เปลืองน้ำมันติอ้ายดูดิออนซ้อนเขา เออ ป้าสิพาไปเบิ่ง มองเฮ็ดงาน เปิดประตูเข้าไป ไปค่ะ เดี๋ยวนี้เขาแจกเสื้อผ้าให้ใส่แล้ว ว่ามันของมาส่งเต็มมันบ่บัดนี้ เต็มบ่ล่ะของมาส่ง เอ้ยเต็มคัก อุ้ย อุ้ยปุ้ย ของมาส่งพี่น้อง เต็มอันเนี้ย เต็มอันเนี้ยอันเยอะ ของมาส่งของมาส่ง เปิดเครื่องก่อนเปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องก่อน อ่ะ นี่ โอ้ยขยับขยายสกอนเด้อพี่น้องเด้อ สไลด์แฮมต่อพี่น้องแฮมแฮมแฮม แฮม เดี๋ยวก็หั่นแฮม โอ้ยงานสบายพี่น้อง ไม่ได้หั่นด้วยมือด้วยซ้ำ หั่นด้วยเครื่อง ทุ่นแรงเราด้วยนี่ เข้าไปในนี้ซะแล้ว บอกรัก อะ
I don't know.
Is that still cold?
Oh, is it not working again?
No, every Monday. Every Monday. I check every Monday. Something happen with this.
Yeah.
I don't know what they move, what they doing, you know. Not too much because they have carry the carry the uh, little dolly
It's like so cold, like the top.
every Monday.
Is there
<laughs> โอ้ครับ early ครับ early เฮ็ดสลัดก่อน น้องจ๋า ทำสลัด ทำสลัด เฮ็ดสลัดก่อน Oh my god. Oh my god. Yes, Dad.
เดี๋ยวเก็บมาค่ะ เดี๋ยวกลับมาจ้ะ